Yellow จะเข้าค่ะ
ใช่ yellow ใกล้เปิดจองแล้วด้วยสามารถ spoil ได้เลยไหมว่าเปิดจองวันไหน ไม่เอาดีกว่า
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราลูกค้าติดตามหน้าเพจดีกว่านะคะ อุ๊ย อันนี้เหลือแค่ 5 ลูกรวมรีวิวนะคะ
อันนี้ชื่อเต็มอะไรนะน้องแพร
อันนี้ชื่อแจ็คเก็ตกันหนาวหญิงค่ะ 80 กิโล
เออ
จัดโปรอยู่ที่ 2,900 บาท
2,900 บาทเท่านั้นนะคะ
มาเลย
ลูกรีวิวส่งฟรีให้ด้วย
ใช่ครับ
มาแล้วโอ้ยพี่จุ๋มมาอีกแล้ว พี่จุ๋มสวัสดีค่ะ พี่จุ๋มจ๋าพี่จุ๋มใครพี่จุ๋มยังไม่กลับจากเที่ยวนี่นาลืม อันนี้ตอบไปอย่าง
ตอบไปแล้วจ้ะ
โอเค มาจ้ะตัวนี้ 305-2 นะคะ เหมือนมีคนถามหนูอยู่นะ อันนี้น่าจะต้องยืนแล้วแหละมันมีตัวยาวด้วย
เออ
นี่อุ้ย มาค่ะ ปึ้งอ่ะอันนี้ชื่อรายการเต็มๆว่าอะไรนะน้องแพร
แจ็คเก็ตกันหนาวหญิงค่ะ
แจ็คเก็ตกันหนาว
ใช่ค่ะ แจ็คเก็ตกันหนาวหญิง
แต่ว่าที่ดูนะลูกค้าตัวนี้จะไม่ใช่เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่ม จะเป็นผ้าวูนะคะ จะเป็นผ้าวูซะส่วนใหญ่ๆลูกค้าผ้าวูกับลูกฟูกนะคะ เนี่ยเห็นไหม เป็นแบบ feel เหมือน สูท blazer นะคะ พวกสูทพวกทรง เข้ารูปเข้าทรงอะไรประมาณนี้เป็นตัวคลุมนะคะจะไม่ใช่เป็นสไตล์แจ็คเก็ตซิปหน้าหรือพวกผ้าร่มนะคะไม่เหมือนตัว W23 นะอย่างตัว W23 แจ็คเก็ตหญิงกันหนาวเมื่อเช้าก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลย คนละแบบกันนะคะ นี่ลายชิโนริค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นเน้นเป็นผ้าวูกันหนาวเลยกันหนาวแบบกันหนาวอยู่แบบว่า
ไปต่างประเทศอ่ะ
มัน match ได้ไปต่างประเทศได้
ใช
ใช่แบบห่นาวจริง
ใส่คู่กับบูทนะเวลาไปเกาหลีไปญี่ปุ่นเขาจะ match กับแบบบูทรองเท้าบูทกันอะไรอย่างเงี้ย
บูใช่
ผ้าวูนะคะสวยนะลูกค้าแบรนด์ปะเนี่ย น่าจะแบรนด์นะเสื้อสั่งตัดพิเศษอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเช็คได้เลยค่ะของญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะไอ้นี่กันชอบแบบเข้าร้านสั่งตัดกันมากกว่า นะคะมันพอดีตัวนะคะก็มีร้านสั่งตัดใดๆนะคะก็เล่นงานเกาหลีเฮ้ยไม่แต่อันนี้นางเป็นของเกาหลีหรือญี่ปุ่นนี่วะ <laughs> ลืม
ใช่เป็นของเกาหลี
YC เกาหลีค่ะ
ตัวนี้เป็นของเกาหลีนะคะคุณแม่ เน้นเป็นงานใส่ match กับลุคแบบสาวแบบตัวแม่ได้เป็นเหมือนกางเกงยีนลองจอนที่เห็นนะสาวเกาหลีเขาจะชอบใส่กางเกงยีนลองจอนกับบูทนะคะแล้วก็เป็นโค้ทแบบโค้ทผ้าวูนะคะโค้ทสั้นโค้ทยาวคือ match ได้หมดเลยนะคะ
เจ้าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นใส่แฟชั่นนะคะ หนูเห็นว่า
แฟชั่น
แฟชั่นมาก
ใส่แฟชั่นเขาก็เอาไป match กับชุด แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบสติสวยนะเก๋นะ
ใช่เนี่ย นี่เลยอุ้ยนี่สวยหวานหวานเข้ารูปเข้าทรงนะคะเว้าเอวเว้าแบบ เว้าเอวเว้าใจนะคะลูกค้ามันเหมือนเสื้อสั่งตัดอะ
เออ
งานดีมากเลยแต่ละตัว เนื้อผ้าอย่างดีเลยลูกค้าไม่ใช่ผ้าวูคันนะ ตัวนี้ไม่ใช่ผ้าวูคันนะคะ แล้วก็มีซับในทุกตัวเลย มีซับในให้ทุกตัวเลยค่ะคุณพี่ อุ้ยงานสะอาดมากเลยอ่ะลูกค้าเดี๋ยวแต่จะบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันมีสต็อกกี่ลูกอะน้องแพร
อันนี้มีรีวิวสี่เอ้ย ลูกใหม่สี่รีวิวหนึ่งค่ะ
จะหมดแล้วด้วย ตัวนี้จะหมดแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าขอแจ้งก่อนนิดนึงว่ากระสอบไม่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีโปรบ้างนะ
เอิร์ธค่ะ
มีโปรค่ะ
อ๋อโอเค
จาก 4,200 เหลือ ก็
2,900
2,900โอเค
2,900
ใช่จ้ะ
ลูกค้าพี่แจ้งก่อนนะว่าตัวนี้ถ้าใครจะรับขอคนที่รับกระสอบได้ เพราะว่าตัวนี้กระสอบจะไม่ค่อยสวยก็เลยทำราคาโปรให้นะคะ นี่อันนี้กระดุมแบบสวยมากเลย เป็นขนมิงค์นะคะ ด้านนอกเป็นขนมิงค์นะคะ ขนนุ่มขนฟูนะคะ ลูกค้าจ๋างานจะเป็นงานผ้าวูนะ ผ้าวูแบบเนื้อผ้าดีๆเลย ไม่คันนะคะ เนื้อผ้าแบบพิเศษเลยนะจ๊ะคุณแม่
อุ้ยตัวนี้แบบ
อุ๊ยอันนี้ลายลดอันนี้แบบขนนุ่มมาก สวยเก๋ลายสก๊อตนะคะและนี่ไง ทวิตค่ะมาแล้ว
โอ้โห
ทวิตมาแล
ลูกคุณม้าก
วค่ะ ขออนุญาตติดกระดุมให้ก่อนนะ
ตัวนี้แหละทำราคา
ใช่ไหมอุ๊ยลูกค้าสวยมากนี่งานเกาหลีนะคะ คุณแม่ ตัวนี้งานเกาหลีนะจ๊ะลูกค้า ราคาดีมากเลยอ่ะ2,900วิมองว่ามันราคาถูกนะ งานผ้าวูเพราะว่าปกติตัวหนึ่งถ้าไปขายปลีกก็มีแบบ309อ่ะ390 390เลยนะคะ เพราะว่าว้ายไอ้ฟ้าใหม่เดียว สวยเลย
ขอติดไอ้นี้ก่อน
งานสวยเลยนะคะ หรือว่าเป็นตัวที่บางทีมันจะไม่ได้ติดวูไปทั้งหมด
นี
นะคะ อาจ่จะมีติดแบบเนี้ย ของไอ้ฟ้าสวยมากเลย ติดโพลีอย่างเงี้ยลูกค้า คือนางสามารถ match กับชุดแบบลุคทำงานได้นะ ใช่ไหมไอ้ฟ้า
ใช
เอาจริงปะก็คือ
่
match กับชุดไปใส่ออฟฟิศค่ะ
ใช่
นี่แอร์ลงค่ะ
แบบว่ามาทำงานเออ
match ได้เลย
อยู่ในออฟฟิศ
ออฟฟิศได้ลูกค้า ไปลุ้นทวิตได้ค่ะ นะคะใครอยากไปลุ้นงานทวิตของเกาหลีนะแม่ก็คือเล่นตัวนี้ได้เลยในราคาถูกสุดๆ 2,900
2,900 บาท
อันนี้ 80 โลใช่ไหมใช่ อันนี้ 80 กิโลค่ะลูกค้าตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม ทรงไซส์ดีเลยไปหมดเลย คือต้องบอกก่อนว่าสีนางก็จะเป็นไม่ใช่แบบสีฉูดฉาดขนาดนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นเป็นราวไหม
เป็นสีสุภาพ
เออสีสุภาพสีใส่ง่ายทั่วไป่
ใช ค่ะ
นะคะ สีสุภาพสีใส่ง่ายทั่วไปเออใช่ไหม
แมทง่าย ใช่
match เลยนี่แอดอย่างแอดฟ้าใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยอยากหยิบ match มาสักหนึ่งตัว
ดูจะไม่เข้ากับกางเกงหรืออะไรสักอย่าง
กางเกงลายทหารนะคะ ฉันอยากจะเป็นตัวแม่ฉันอยากแมท ได้ไหมอยากจะแมทได้ไหม
เธอน่าจะเข้ากว่านะ
อ่
เป็น
ชุดเธ
า
เชิ้ตเป็นเชิ้ตเป็นเชิ้ตโอ้โหแต่เลือกตัวได้แบบว่า
อ
โอเคแม่ อันนี้นะคะงานจากเกาหลีนะคะ YC 305-2 นะคะแจ็คเก็ตกันหนาวหญิงนะคะ
ครับผม
ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ 2,900 บาท
ครับผม
80 กิโลนะคะ ลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะ ใครสนใจนะคะ
ค่ะ
เห็นลูกนี้แล้วแบบถูกใจเวอร์ถูกใจเกินนะ แม่ก็ออ่าง55เข้ามาได้เลย
ออ่าง55มา
ใช่ค่ะ
เลยค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าสวยจึงอยู่ใครอยากเอ้ยหนูยังไม่พี่ไม่เปิดอยู่ป่ะตัวเนี้ย ใช่ไหม
เหมือนเคยเปิดไปรอบหนึ่งปะ
นานแล้วไหมจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่นานกับบอสเบสนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
มีตัดคลิปไว้ไหม
FPJ นะคะเดี๋ยวหนูเช็คให้นะแม่กางเกงยีลิซ่า
พี่เจหมดแล้วคุณน้อง
หมดทุกป้ายเลยเหรอคะ
ใช่ไอพี่เจตอนนี้ไม่เหลือของเลยพี่ต้องบอกก่อนว่าถ้ามันมีจองนะลูกค้าพยายามจองให้ทันจองให้เร็วนะคะอย่าจองมาก่อนเวลานะลูกค้า เพราะว่าอันนี้คือหนูพูดตรงๆนะว่า เพื่อนบ้านอะ เมียนมาตอนนี้คือเขาพร้อมที่จะแบบฉันจะสั่งให้เต็มที่ จริงนะตอนนี้ภาคเหนือ ใส่ยีลิซ่ากันไปแล้วครึ่งจังหวัด <laughs> จริงๆคือมันฮิตมากอะนะคะคุณแม่ ฮิตมากแล้วลูกค้ามาพูดกับวีเมื่อเช้าบอกว่าเนี่ยพี่ไปภาคเหนือนะเชียงใหม่มีคนใส่ลิซ่าเยอะมากเลยน้องพี่อยากได้ลิซ่าเมื่อไรของจะมาคะพี่ขอซื้อไปได้ไหมโอ้ไม่ได้ค่ะพี่ของหมด
ของหมด
<laughs> ไม่มีของ
ไม่มีของค่ะ
ของหมดค่ะตอนนี้อยากขายให้นะหนูอยากขายอยากได้มาเยอะๆเลยแม้แต่แบบไม่มีของจริงๆนะคะเมื่อกี้มาเห็นสีฟ้าด้านล่างนี่เลยตัวนี้ นี่ ว่าอาจจะมีเปื้อนๆไปหน่อยนะแม้แต่แบบ ตัวนี้มันแบบเป็นฮูดบุแบบ เป็นฮูดขน fur นะคะ เราจะแจ้งไงลูกค้ามาอาจจะมีตำหนิเปื้อนแบบไปบ้างเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยกับสภาพกระสอบตอนนี้คือหนูแจ้งว่ามันจะกระสอบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยทำราคาโปรให้เหลือ 2,900 นะคะ ไปลุ้นทวิตได้งานเกาหลีค่ะตัวนี้ใครอยากได้งานสูทกันหนาวสไตล์พาวูนะคะขายแบบกลุ่มลูกค้าที่ชอบไปท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย นะคะลูกค้าจ๋า เนาะ <laughs> นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครอยากได้นะคะ CF น้องแพรย้ำมาอีกรอบนึงหน่อยค่ะ
รหัส CF ลูกรีวิวออ่าง55ค่ะ
ออ่าง 55
หรือใครไม่อยากได้ลูกรีวิวแต่ว่าอยากแบบลุ้นเองอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ออ่าง66เข้ามาได้ค่ะ
เออ
ออ่าง66นะคะลูกใหม่ลูกใหม่ใครอยากได้พิมพ์มานี้เลยนะคะตอนนี้ ก็ เดี๋ยวโกดังจะปิดทำการแล้วนะคะ แจ้งประชาสัมพันธ์ลูกค้าก่อนว่า แล้วเปิดบริการจนถึง 18 นาฬิกานะคะ หรือว่า 6 โมงเย็นนั่นเอง
ใช่ หนูเพิ่มเวลาให้ลูกค้าได้เข้ามาเจอหน้าหนูได้ตั้งครึ่งชั่วโมง
นะ
เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาแบบ ทันท่วงทีอะแม่ค่ะ
ใช่
ใช่
หน่อย นะคะอ่ะต่อไปก็เดี๋ยวมีอัปเดตตู้รายการไหนใหม่ๆเข้ามา
เฮ้ย
อะไรอะ
ลูกค้า CF ลูกใหม่มา
อ๋ออ่าง66ลูกใหม่เหรอคะแม่โอ้ยขัอบคุณนะคะ
ใช่คร บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ถ้าลูกคิวตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ถ้าใครจะรับอ่าง55ส่งให้ฟรีนะลูกค้าอ่ะนี้เลยนะคะโอเคไหม 2,900 บาทนะคะฝากไว้ด้วยงานเกาหลีโดนใจนะ YC 305-2 นะคะ 80 กิโลตอนนี้ราคาโปรถูกมากเลย
ใช่ค่ะ
2,900 นะ
เฮ้ย ตัวนี้ผ้าทวิตค่ะ
โอ๊ย ไหน
ตัวนี้ผ้าทวิต
ก็จะไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วลื้อหน่อยโอ้ยเจ็บ ลื้อมาเลยขายกระสอบมีทวิตอีกไหม ลื้อมาเลยไหนๆก็จะไปแล้วลูกค้านะใครรับรีวิวนะคะออ่าง55ตอนนี้ยังว่างอยู่นะรีวิวส่งให้ฟรีด้วยนะลูกใหม่ออ่าง 66เท่ากับว่าตอนนี้เหลือลูกใหม่เพียงแค่3 ลูกสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ใช่เลยค่ะ สาม
ใช่
นะคะลูกใหม่เหลือเพียงแค่3ลูกสุดท้ายแล้วใครอยากได้ลูกใหม่พิมพ์มาเลยนะจ๊ะวันนี้
อะไรอ่ะ
แอดวีกับน้องๆที่น่ารักทุกท่านอยู่ตรงนี้นะก็ต้องกราบ สวัสดีปีใหม่อีกสักรอบหนึ่งก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพร้อมกันสวัสดีปีใหม่พร้อมกันมา1 2 3
เข้ามาเข้ามาด้วย
มา
มาเร็ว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 
แอดบาสมาแอดบาสมา มาแอดบอสมา
ไอ้ปอมาเร็ว
เร็วๆมาเร็วๆพร้อมกันนะสวัสดีปีใหม่ลูกค้าพร้อมกันนะ1 2 3สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย